สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพี่น้อง หรือต่างประเทศมื้อนี้มาพบพ้อกับซองสาวกึ่มคือเก่าคือเก่ามื้อนี้ก็มาเจอกับน้องมะนาวอีกแล้วสบายดีน้องมะนาว สบายด
สบายดีสบายดี
ี ป้านอนรับสนิทบ่คืน
อืมนับค่ะ
บ่ติงเลยเนาะ โพดโพสมอยสมีอยู่ แม่เพิ่นเข้าห้องน้ำสองเทื่อสามเทื่อบ่คืน
พี่จอนเมื่อบ่
ส่วนหัวเมื่อแล้วข่อยหัวเมื่ออยู่เราเปิดประตูออกมา เจ้าได้สอนหัวเมื่อบ่ซะ
บ่นอนเลย
อย่าออกฤทธิ์เนาะ เมื่อวานนี่อัน เอฟ ซี ถามว่าแม่น้องมะนาวคือบ่ไปกินตำน้ำเพิ่นว่า เพิ่นพักผ่อนเนาะพี่น้องหลังจากที่เพิ่นมาแต่หาหมอเพิ่นบ่สำบายเนาะ กับเพิ่นคันเพิ่นไปเนี่ยเพิ่นก็อยากเมารถก็เลยบ่ได้ชวนเพิ่นไปนำเมื่อวานนี่ อ่ะไปกินตำหูลูกแม่น้องมะนาว
แซ่บเนาะ
แม่น บ่ได้สั่งมาสุกินอยู่เฮือนสั่งปลาเผา ซื้อปลาเผาซอยเรามากินอยู่เฮือนเนาะ มาส่งอยู่แล้วว่ะตำหูลูก แม่น้องมะนาวเราบ่สบายพี่น้องก็เลยบ่ได้เอาไปนำ เพิ่นสิเมื่อแล้วมื้อนี้สิเมื่อกระตุกจิตเนาะ เมื่อก่อน เป็นห่วงลูกชายเพิ่น บ่สำบาย น้องมะนาวก็อยู่กับสาวกึ่มบัดมื้อเมื่อพาเมื่อ โทรหาน้องชายน้องชายจะวันใดบ้านเนี่ย
มันไข่ร้อนร้อนนะ ไข่ได้ก็ข้าวน้ำก็บ่ได้กินเบิดมื้อ
บ่อยากเข้าเนาะ
ปากนี่ขม
อืม ปากคม
บ่ได้ไข่มันไข่แต่มื้อเฮาไปซุมเฮามาพุ่นแหละ
หึ
มันไข่แต่มื้อซุมเฮามาโดดบ่ได้ซักยาตะกี้
อื
ว่ามันถึงๆไปซักยาวานนี่
ม คือว่าเห็นนั่นจะว่าจะได้จะได้ครีมอยากได้อยากได้อยากได้อันผมอันยังก็ จะได้หยังล้างหน้าเจ้าขอพังดู
อันนั้นเขาบอกคือนี่
เออ
อันมันยังน้ำผึ้งก่อนน้ำผึ้งก่อนนั่นน่ะ
น้ำผึ้งล้างหน้าของน้ำแม่จีน่าเนาะ
อืม
พอได้พี่น้องพอได้ร้อยหนึ่งผู้สะกึมโอ้ยหาเงินก็เด้อว่ะยังบ่มีเงินว่ะ ร้อยบาทผู้ล้างหน้าผมล้างหน้าเพิ่นอยากได้เพิ่นจักอยากได้เด้ จะอยากสวยอยากงามแล้วบัด หน้าตาเพิ่นก็บ่ได้แต่งแบบเวอร์ได้พี่น้องบ่แต่งขาวออกลอกเนาะแต่งธรรมชาติเลยบัด แต่งเป็นคนปกติน้องมะนาวเนาะ
มาแพ็คของลูกเรานะ จะไปไหน
แต่งแต่งปกติเลยเนาะพี่น้องเนาะ
จะไปกินข้าวบ้าง
น้องเอิร์ธไปกินข้าวแล้วไป
ไปไปพอไป
ฮะ
เออบ่อยากไป
ไม่
บ่ไป ไป
แน่
ระวังรถเด้อระวังรถ
โทษ
ไปไปกินข้าวก่อน
มีลีลา
ไปกินอะไรกัน
มีการลีลาอีก
อันพวกนี้ก็เอาอันนั้นได้อยู่ว่า
มะนาวพี่น้องมะนาวเป็นเงินชามนี่มันนี่คอยชามเจ้านี่ พี่พ้นเฮ็ดยังนะกี้นี่พี่พ้นเฮ็ดยัง
หัวขี้ปลา
ไปรีวิวห้านเพิ่นว่านี่เพิ่นก็เลยซื้อกับข้าวมาสู่กินมื้อนี้เนาะว้าเพิ่นได้ขายเบาะได้หมื่นสองเพิ่นน่ะป้าคัน
แม่น
คักๆๆเนาะกินเลยเด้อบัดนี้เด้อ เอฟ ซี อยากอุดมสมบูรณ์ได้บัดนี้อยากสวยขึ้นหลายโพดเลย <laughs> เฮ็ดสิด้วยเฮ็ดสิได้ <laughs> มีโนมีเนียงเลยน้องมะนาวมีเนียงเลยพี่น้องเอ้ย เออสิถามเจ้าเจ้าบ่เคยจักเทื่อบ่ทัดโพนน่ะ
เคยแบบผ่านไปชื่อผ่านไปตั้งแต่ไปเกี่ยวข้าวตะกี้ฮะ
หากหากเจ้าบ่เคยเข้าไปลิ้น หากเจ้าเคยบ่เคยเข้าไปไหว้เข้าไปลิ้นบ่
บ่
แม่เจ้าก็บ่เคยไปจักเทื่อ เออใกล้ๆนึงก็บ่เคยไปเนาะทัดโพนก็บ่ได้ไกลเด้พี่น้องทัดโพนก็ จากไอ้ปันโคกไปก็ประมาณ สามสิบ สี่สิบหลัก
เมื่อได อืม
ทางสิถาม อันนั้นทัดโพนนี่จากบ้านเฮานี่ไปประมาณสี่สิบหลักเนาะ
ไกลเติบ
ไกลเติบ
ทางบ้านหนองคูนพู้นบ้านนาแดงเนาะ
อืมอืมอืม
ทาง ทางอันว่า
แล้วเราไปกับพี่พลกิน
จักไปชื่อไปช่าง
อัน พังสิว่าตัวเคยขอไปน้ำรถคนแหละบ่มีแพ้ให้ไปบ่ตัวอยากไปนะ
อืม
เป็นในก็ฟังเลย
เอ้ามื้อนั้นก็ว่าสิไปบุญรถ บ่มีรถไปมื้อนั้นก็
อืม
แบบมีก็จ้างเขาเพิ่นบ่ได้ชวนไปนะ
อื
เอ้ยตาเอ้ยหยังมื้อนั้นเพิ่นไปเที่ยวเพิ่นเอาไปชวน
ม อืม อย่าทำบ่มีเงินจ้างจ้ะเนาะ
อืม
แต่อีตนเนาะเฮาสิบ่มีบ่เนาะคือหมู่เนาะ
บ่มี
อืม มาแล้วก่อน คะแนนอันมีเวลาว่างแหละ คันกลับเมื่อแหละข่อยอีต้นแม่เจ้าหั่นละว่าเราบ่เคยเห็นจักเทื่อเราจะไปไหว้บ่
ไปธาตุ
อืม
เอาหาเห็นแต่ธาตุอีหังแล้วก็ธาตุพนม
เป็นเฮือนเป็นนำว่าเฮือนเฮาทุกข์ยากเฮือนเซ เฮาบ่มีคือหมู่บ่เนาะน้องมะนาวเนาะ
เอาบ่มีเดี๋ยวไป นั่งรถเพิ่นชื่อ
อืมแม่นแล้วเนาะ
มีเงินจ่าย
อืม แต่อีตนเนาะ ขนาดบุญไกลๆเฮือนเพิ่นยังบ่เว้าเนาะเฮาทุกข์เนาะ ซั่นล่ะว่าเนาะ เพิ่นอยากเฮามีเงินโมบุญบ่จังไดก็บ่ฮู้ เรื่องบุญเนาะพี่น้องมีทุกข์ก็แล้วแต่จิตใจคนที่สิอันสิสิอ่าว่าหยังเพิ่นว่า สิช่วยหรือว่าสิโมบุญเนาะบ่แม่นว่า สิเว้าคนทุกข์หรือคนหั่งมันเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องทุกคนก็ แล้วแต่ใจศรัทธาสิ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 ช่วยสิช่วยเฮือนนั้นๆเนาะพี่น้องมันบ่แม่นว่า อันสิหั่งสิรวยแล้วสิบ่เว้าเนาะเว้าเบิดเสมอภาคกันเบิดก็คือเซากึมนี่ ก็บ่ได้ติเด้ว่าทุกข์ว่ายากว่าหยังคือจังเฮือนเซากึมมีงานนี่ เล่าเบิด ตอนน้องชายกินดองก็จนว่า บ่มีหม้องนั่ง อันเว้าเบิดซุคนมีบ่มีก็อย่าเว้าเบิด ให้ได้กินเบิดซุคนน่ะนะ ค่ะสมมุติแม่ฮักซื้อรถไถไถนาให้เฮ็ดนาลิสิดีใจบ่
ดีใจ
เนาะ ดีใจแล้วเนาะ เพิ่นว่าพังเบิ่งนะหาเงินเก็บเงินแล้วสิซื้อรถไถให้เพิ่นว่า เพิ่นว่าลางเทื่อตู้ซิดว่าเออ คะแนนว่าแม่ฮักได้ส่ำนี้แล้วแล้วก็เฮาก็ขอเฮาก็บอกลงลงคลิปว่าได้ส่ำนี้แล้วแล้วเฮาจังขอให้มันได้รถมือหนึ่งซะหั้นนะ
อืม
ยังนานเพเนาะ ได้เฮ็ดนาดนๆเนาะ
อืม
น้องมะนาวก็บ่ต้องไปนาน้ำคนอีกบัด ไปเฮ็ดนานํเพิ่นปีหนึ่งจักทุ่งก็จะว่าน่ะ
สาม
สามทุ่ง ไปทุ่งนี้แล้วก็ไปทุ่งนี้บ่ อืม เบิดมื้อเบิดเว็นแล้วดำนาเนาะ
มือวินแล้ว
อืม ฝนตกฝนรินก็บ่ได้เซาเลยเนาะ
บ่บ่ได้เช้า
อืม
เจ้าเคยลำบ่
บ่บ่เคยดำ
อืม
<laughs> บ่เคยดำนาดำอยู่แต่ยังน้อยๆพู้นบ่จื้อบ่ได้เต็งน่ะ นะบ่มีตัวได้ได้สาวานนี่โทรมาน่ะ
ถ้าเพิ่นพาเมืองก็มาเพิ่นน่ะ
อืมไล่ดูแมงวันนำหน้าผาก
เขาว่ามื้อเช้าฮ้อน
อืม ทางความเพิ่นบ่สิว่าเพิ่นว่าน่ะ
อืม
อืม บักเตอคะแนนมันนี่ฮู้ว่ามีสิมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อรถไถให้มันสิดีใจเด้เนาะได้รถไถเนาะเพิ่นเฮ็ดนาเนาะ
มันจมอยู่
จม
บอกไปชื่อให้เด้อรถไถเด้อกูสิเฮ็ดถ่านขายเด้อ
อืม เพิ่นว่าหั้นใด
เออกูสิตัดไม้ถ่านขาย
เออดุเนาะมันดุเนาะ
อืม เตามันเฮ็ดน้อยๆหน้าเพิ่นบอกไปทุบมันว่ามันว่ามันผิดนำห้วยนำร่องน่ะ
อืม
มันแบบเฮ็ดเฮ็ดน้อยซ่าน้อยหั้นเด้ใกล้เถียงหั้นเด้
อืม อืม
แต่อีบ่าวเราไปทับเฉย
อืม
เตาปั้นโอบนั่นเด้โอบขึ้นแล้วไปทับเฮ็ดถ่านไว้หลังอยู่จู้ถ่านนั่นแล้ว
อืม อืม
ถ่านเพื่อนเจ้าบ่มีถ่านให้เขาจักหาแล้วไปชื่อได้เงินก็บ่ได้ให้มัน
อืม
บ่มีถ่านให้เขาจัก
เออ เบื่อจังไปเบิ่ง มีดอกมันบ่ได้กินปานใด นิ่งนิ่งเลยเนาะมื้อนี้เนาะกินยาแล้วก็นิ่ง บ่ได้อยากนอนปานใดบ่ซักยากินยา
อยากนอนอยู่
ซักยาวานนี่นอนอยู่วานนี่เนาะ
กลางเว็นกลางเว็นถ้านอนบ้านนี่มื้อตาก็บ่ขึ้น
อืม
นอนจมให้ดี
อืม
ที่หน้าขึ้นไปสองขึ้นไปสองเทื่อแล้วขึ้นไปนะ
อืม
<laughs>
ไปนำเจ้าเนาะ
อืม
นำไปรีวิวร้านตามหูรูปเนาะ อัน
มื้อนี้ก็ยังสินอนอยู่มื้อนี้ก็
อืม อยู่เรือนปกติเจ้าก็นอนอยู่บ่
นอน
กลางเว็นเด้
นอนกลางเว็นก็นอนบ่มีไผมาหาแล้วก็นอน
อืม
บ่มีไผไปหาก็นอน
ให้พิจารณาสระผมให้มื้อนี้ สระแล้วบ่ผมน่ะ
บ่เป็นจั่งซี้
ยาสระผมตัวข้อยให้เจ้าน่ะอันคักอยู่น่ะเจ้าคือบ่ถือมานำ
บ่ได้ถือแล้วเนาะ
ยาสระผมดีรังแคได้น่ะ
บ่ได้ถือ
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ได้น่ะฝากเงินมาซื้อให้ได้ งามเนาะเสื้อตัวนี้เนาะ
งามบ่
ไผเอาให้
เสื้ออัน ป้านวลเอาให้
อืม
เสื้ออันเขาผ่ามาจากกรุงเทพ
อืม
เสื้อ
งามงาม
ไปส่งเด็กหน่อยไปโรงเรียนก่อน
ยิ้มพร้อม ไปแล้ว
เฮาก็ไปว่าไปส่งส่งแม่หั้นน่ะ
เออไปไปไปส่งนำกันส่งฮอดสะพาน
อืม
เราจะได้มะขามบ่
ได้มะขาม
มะขามก็อีหยัง
ถ้าเราได้ชื่อมะขามมาตอนลูกเราบ่
อืมตอนบ่มีพร้อม
อืม
เขาถ่าต้อนแล้วเนาะเมื่อยเนาะถ่าต้อนแล้วได้หยังได้มาฝากเขาแล้ว
อืม
พากันเฮ็ดกับข้าวว่านี
เฮาคืออยากมะม่วงเนาะ
่ ม่วงหยัง
อ๋อเห็นเขาแต่งแจ่วอันก้อยแจ่วใส่ซ้ำบ้านนี่ไปไปตลาดนะ
อยู่ไส คือบ่บอกซะ
โอ้เนาะยังจะบ่ชื่อเฮ้ย
ซื้ออยู่ดอกดำสำแจ่วข่อยบ่อยากข่อยน่ะ
บัดนั้นเชื่อเนาะ
อืมๆ
มาคุยแจ่วหัวบัวช่วยไม่ใช่อ้าของกลุ่มวานเปรตนะ
อืม
ม่วงพอดีกินไปซ้ำน้อยกว่านี้
อืมมะม่วงก็จะเฮ็ดนำกระซามบ่
เห็นน้ำเพิ่นขายเด้ขายเป็นพวกพวกจุกจุกแม่น่ะ
อืมมื้อแลงพุ่นละไปซื้ออีกเขาเปิดตะแลงตลาดบ่ได้เปิดได้ตอนนี้นอกจากไปซื้ออยู่พู้ตลาดพรเพชรพู้มันน่ะไกลน่ะ
อืม
ตลาดที่เราไปก็เออบุญนั่นเด้
ไกลบ่
เอาพู้นแล้วพู้พู้ทางพู้ <coughs> สิพาน้องมะนาวออกไปต่อบัตรเพราะบัตรเพิ่นก็เบิดกำหนดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะต่ออีกสามมื้อน้องมะนาวอยู่นี่พักผ่อนได้นอนได้นอนเต็มที่หน้าตาก็คือปกติเลยแหล้วนี่สมองได้พักผ่อนเด้สักยาสองเข็มเมื่อวานนี่ยายารักษาโรคสกิโซเฟรเนียแหละที่ว่าหมอจิตเวชประเทศไทยเพิ่นวางให้
กำเฮาเมื่อน่ะเพิ่นไปซื้อหยังให้บ่
ไผ
กำเฮาเมื่อน่ะ
เออรถไถนาก็สิบ่ได้แหล้วแม่ฮักบอกฟังความว่ะเราเว้าอยู่เราอยู่สวิตเซอร์แลนด์เราเบิ่งคลิปเด้นี่เราเบิ่งคุมื้อเบิ่งทุกคลิปคลิปเจ้ามะนาวดุมะนาวขยันเราจักเบิดเราเบิ่งเบิดจักได้บ่รถไถน่ะ
ได้
แน่แต่น้องตัวไปทำงานเบิดปีเบิดชาติยังบ่ได้แล้วว่าแม่จะเก็บเงินนะสาวกึ่มนะสักหกหมื่นว้าโธ่หกหมื่นบาทพู้เราสิเก็บเงินมาให้เจ้าซื้อรถไถนบอะไรขอบบุญขอบคุณเลยย่อมือแล้วให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อแข็งแฮงเด้อแม่เอ้ยสุขภาพแข็งแฮงเด้อว่าสิเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้าว่าสินอนค่ำมากะกราบศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานขอพรให้เราเลยให้เราอยู่ดีมีแฮงผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนน่ะมาซอยเหลือเจ้าน่ะ
แม่น
มาหักมาแพงเฮาน่ะเพิ่นมีเพิ่นเพิ่นเป็นผู้มีบุญคุณได้ผู้ใหญ่ใจดีแต่ละคนแต่ละคนได้ เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละคนนี่เป็นผู้มีบุญคุณกับเฮาเบิดเป็นผู้มีพระคุณเบิดเนาะพี่น้องแบบว่าเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องมะนาวเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะบ่จะเป็นเงินร้อยหนึ่งสองร้อยห้าบาทสิบบาทซอยเข้ามาเนาะดีสำหรับเฮาก็เป็นผู้ที่เข้ามาให้น้องมะนาวเนาะสวัสดีให้เขานะให้ข้าวให้น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะน้องมะนาวเพื่อนเพิ่นนี่ข้าวขัดแรงแกงขัดหม้อเลยพี่น้องเอ้ย แต่ละปีแต่ละปีนี่ก็คือน้องมะนาวว่าได้เพชรนาซอยเพิ่นสองธงสามธงสองธงสามธงนี่เพิ่นให้ข้าวซะได้
สิบห้าศอก
สิบห้าสอบบ่ได้กุ้มกินบ่
บ่บ่ได้กุ้ม
เออบ่กุ้มกิน
สามสิบเพิ่นจะกุ้ม
อืมพี่จีน่าว่างหรือยังสระผมให้น้องมะนาวหน่อยผลขายเครื่องออนไลน์เลย
อืม อันหัว
เป็นยังคือเบรกตัดอีกผมนะ
บ่
เป็นยัง
ชั้นหนึ่งแหละ
โอ้ยตัดอีกหน่อยหนึ่งคืบหนึ่งพอดีงามพอเนาะ
อืม
น้องมะนาวหมักผมยาวเนาะ
เอาไปเนาะมาส่งแม่จักโมงน่ะ
ถามตู้ชิดตื่นจังหน่อย
อืม
จุพลผลิตแคมคลองมาจากคืนเห็นถ่ายหูเขาบ่ได้ไปข่อยเมื่อยข่อยนอนเป็นหมู่เจ้าดีกว่าแล้วคนถามว่าน้องมะนาวเป็นขนาดบ่วะเป็นข้อกินเลือดบ่ตาโลโล
อืม
ข้อกินเลือดว่ะตาโลโลว่ะ
ตาลูกแต่เก้า
อืมเนาะว่าเป็นข้อกินเลือดได้ตาโลแต่เก่าแล้วเราบ่ได้เป็นข้อกินเลือด
อืม คำพ่อกินเลือดมันเจ็บคออะไรเป็นเลือดออกมาบ่
เมื่อยมักเมื่อยอย่ากินหลายกินหน่อยๆ เอฟ ซี ว่ะเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มตุ้ยเลย <laughs> เริ่มอึ้งลึงเลย <laughs> งามให้ก็ไม่นาฬิกางามอยู่คือดาราคำแต่งคำแต่งหน้าค่ะพี่จีน่าแต่งหน้าให้นี่สวยอยู่เลยอันคนส่งก็เงียบๆเนาะบ่ได้มีคนเนาะ
อืมดอกไม้นี่ถ้าเล็ดตะกี้มันปรุงไว้เลยเนาะ
ใส่
เนี่ยฮันเด็ดตะกี้นะ
ใส่เด็ดจนไหน
ฮันเด็ดต้นมาตะยินเด้
เจ้าเด็ดบ่
อืม
เด็ดไปบูชาบ่
อืมแม่นมันยังเป็นแม่แล้วน่ะตายเบิด
เออดอกยามบ้านเฮาเอิ้นนี่บ้าน
ชื่อมัน
บ้านเฮาเอิ้นหยัง
ห้องไม้ดอกไม้ชื่อ
เอาไปบูชาเนาะ
อืมมันเป็นหมากเป็นดอกแดงชื่ออยู่เลยนะ
อืมมันกินได้บ่หมากมันน่ะ
กินได้กินน้ำมันจูบกินบาน
เออเป็นดอกแดงๆเนาะ
อืม
ข้อยเคยกินแต่น้อยน่ะ
หน้าเขาน่ะหลายแฮะ
แต่น้อยข้อยเคยกินคือกัน
หลายแฮะ หลายแฮะมา
จูบกินดอกมันมันสิเป็นน้ำหวานๆเนาะ
มันบาน
อืมอย่ามาเบื่อบ่ได้เบื่อบ่
พอ
อืม
หน้าแดงชื่ออยู่
อืม
ใบมันลดไม่ได้ใบนะ
อืม
จะลำมันฉากอยู่มันปลูกได้กกนี่นะ
เพิ่นว่า อืมน้องมะนาวอะเมื่อสิไปเก็บไข่มดแดงมาสู่กินเพิ่นว่า
ต่อยอยู่เหมือน
ตอยไข่มดแดงอย่าแต่มันกัดได้ติง
เขาก็เอาแป้งใช้
กัดคือเก่าได้น้องมะนาวเจ็บคือสิตายนี่ กัดเจ็บเจ็บได้หมดแดงเลย
คือข้างในมันไข่ตึงนั่นโจโจ้งได้
อืม
เอาต่อยแต่เก่าก็อย่างจนอันไม่เสียจนกุ้ง
อืม
นักไข่บ่ได้
อืม
มันหักเฮาบ่คำว่าเฮาบ่ใช้แป้งมันแตกได้แม่แม่มันครบ
อืม แตกหมดไข่มันบ่แตกนะอืม
อืม
ตำหูลูกเนาะว่านี่เนาะ เอฟ ซี หัวว่ะ น้องกึมว่าตำยังไอ้พี่จัวเราอยู่เมืองจีนถามว่า ตำยังน้องกึมนะตำหูลูกว่ะ ผักเงินมาให้ให้น้องมะนาวซื้อขนมอยู่ไหนห้าร้อยบาท เอาไว้ซื้อกิน เอาซื้อขนมให้น้องมะนาวกินเด้อเราว่ะ งามเลยไข่หมูกตัวนั้นยังใช่เนาะ
ได้
นี่
ยัง
อืม ซับมันคือเป็นย้อยบ่ตะกี้
บ่อันนี้ต่างหาก
แพ้เอาใหายตัวนี้
คืออะไร
เอ่อตัวพี่จีน่าเอาใหายด้วยจ้ะ
มันขาดแล้ว
ขาอะไร
อืม ต่างติ่งไหนไปบ่ได้
พี่มานั่งพี่เจ้าน่ะ บ่แม่เอิ้นแม่เจ้าน่ะมาพี่มาสิถาม
มีได้
อยากไปทัดโพนซะบ่บ่เคยไปบ่
ไปอยู่บ่ค่อยไปเพื่อ
บ่เคยไปบ่ อืม บ่เคยไปจักเทื่อไปแล้วไปแล้วเสียตู้ซิดพาไปดอก แต่ตู้ซิดก็ไปอยู่ดูอยู่ห่างบ่จักว่าเพิ่นอยากไปทัดโพนเนาะมื้อนั้นก็ไปอยู่กับแม่จีน่าน่ะ ลืมชวนเจ้าซะ แม่จีน่าเราไปเที่ยวได้
อืม
เดี๋ยวสิพาไปดอกทัดโพนเจ้าซิ แต่อีตนเนาะว่ะ อยากไปนำไผก็บ่ให้ไปนำว่ะ สิป้าไปดอกบ่ยากบ่ยาก กลับเมือง ขอเงินผู้ใหญ่ใจดีเติมน้ำมันรถให้แหน่สิว่าสิพาไปรถบ่ยาก
บ่มีเงินพาไปติ
อืม บ้านเฮาบ่เขาบ่มีบ่ตะกี้เขามีรถโดยสารจ้างไปบ่มีบ่
มีแล้วรถบ้านเฮารถในกันหากับรถในนั่นน่ะ
ไปทางมาร้อยหนึ่งบ่
ทางไปทางมาร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
อืม ซุมื้อนี้ก็ไปอยู่บ่ซะ
ไปอยู่มื้อไหนมันมัน
คุณได้ไป
เป็นรับเป็นเพลงก็ไปอยู่มัน
เออสินดับสินเพลง จะคือบ่จ้างไปรถซะร้อยหนึ่งร้อยเดียวนึง เขาจะอยากไปนะ
มันก็พอสิได้จ้างแหล้ว
อืม ร้อยเดียวหนึ่งกะ
เราอยากไปนำลูกหลาน แบบ เพิ่นพามาไวพามาช้า
อืม
ก็อันนั้นเพิ่นว่าพามาเหิง
อืม
ไปจนค่ำเพิ่นมา
ไปเบิดมื้อเบิดเว้นค่ำมืดก็บ่มาสิบ่
อืม
อืม แม่นแหละ แม่นอยู่เนาะไปเบิดมื้อเว้นเท่าค่ำเนาะ อืม อย่าดอกจนเฮาได้รถไถนาขี่รถไถนาไปก็ได้ <laughs> เนาะ รถไถนาก็ฮอดได้
หอนแล้ว
อือขี่รถอีแต๊กไปแต๊ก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 บักตือครับอันตัวก็นั่งรถ
เฮ้ยขี่ปลาหอมกลุ่มวะ
ไปไปเบิ่งซะปะ เข้าไปเบิ่งอันว่าให้น้องมะนาวอันว่าไปเบิ่งขี่ปลาคนก่อนโอ้ยน้องมะนาวได้รถอีไถนาขี่รถไถนาไปก็ฮอดอยู่ดอกสัมผัสโพนน่ะ
แต่เขาลงคูณมาตะกี้ขี่รถไถแล้วมา
อืมขี่รถไถไปก็ได้บ่ยากดอก
ปลาหอมแท้นี่ หอมกุ้มมา
ไปไปเบิ่งดูไปคน เอฟ ซี มึงดูขี่ปลาเห็นแล้วอุบ่
ไปดิ
อืม มาเบิ่งขี่ปลา
มีดอกกี่ปลา
เอามันคือหอมซะ
ต้มปลา ต้มปลาบ่
ต้มยำต้มยำ
โอ้
หอมกุ้มอยู่เลย
อันว่าพี่น้องมะนาวมานั่งตั้งพี่ก็ได้ ขอเชิญเจ้า ขอบใจไม่หักเจ้าขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเขามาเบิ่งมาให้กำลังใจตลอดอ่ะอวยพรให้เพิ่นนำให้จบคลิปเลย
เออเขามูเข้าใจได้เด้อไม่ฮักบ่ฮักเปลี่ยน ฝากเงินมาให้บ่ ฝากเงินมาให้ใช้ มูเข้าใจได้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ร่ำให้รวย
กับบ่หลายดอกทริปนี่ก็เป็นอ่าเอื้อยที่อยู่อเมริกาเนาะที่ฝากมาเมื่อสามพันห้าหั่นแหละแล้วก็ พาแม่น้องมะนาวไปหาหมอแหน่แล้วก็สิส่งเพิ่นกลับบ้านพี่น้องมื้อนี้ครับ รอบนี้ก็คืออยากให้เซากึมอยากให้น้องมะนาวพักผ่อนหลายๆเนาะก่อนกลับแล้วก็แม่ฮักเพิ่นก็ บอกว่าเออบ่มีหยังกลับบ้านก็บ่ได้เป็นหยังอยู่แล้วก็กินยาแล้วก็พักผ่อนเซากึมพากลับก็จังกลับเพิ่นว่า นี่ก็ดีใจนำเพราะว่าได้ยินข่าวว่า เพิ่นเก็บเงินอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ทำงานเนาะเพิ่นก็สิฝากเงินให้น้องมะนาวซื้อรถไถนาเฮ็ดเฮ็ดนาผู้ว่าเลยหาว
อืม
สิเฮ็ดได้อยู่บ่นานคือหาวแท้ว่าเรื่องเฮ็ดนานี่
ได้อยู่
เนาะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็เซากึมกับน้องมะนาวก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าสบายดีน้องมะนาว
สบายดี
ว้าผู้มัญญนะพี่จีน่าผู้
อืม